แวนการ์ด Normal Fight
สวัสดีครับ ผมไฟเตอร์ตุน
และผมไฟเตอร์ไม้ วันนี้เราจะมาพากย์การแข่งขันแวนการ์ด format Normal Fight รอบชิงชนะเลิศงาน
Regional Championship 2025 ที่โรงแรมเคพาร์คจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ในวันที่ 7 กันยายน ปี 2568 ถ้าพร้อมแล้ว Stand up the Vanguard
Stand up the Vanguard ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับผม เรามี list deck มาให้ดูกันด้วยนะครับ
list แรกเริ่มจากชิรานุยนะครับผมก็เป็น clan Nubatama นั่นเองนะครับผม โดยโครง deck นี้ส่วนใหญ่ก็จะเล่นเป็นชิรานุยนะครับผมแล้วก็ใส่ไดโฮซันมา 1 ใบ จากนั้นใส่ยักษ์มา 2 ใบครับผมที่มีความสามารถ soul blast การ์ดเกรด3นะครับผม turn นี้ อีกฝ่ายเวลามีการ์ดเข้าสู่ช่องการ์ดแล้วนะผมหรือว่า call ลงช่อง rear guard นะผมก็จะไม่สามารถ call เกรดนั้นลงช่อง rear guard ได้ สมมติว่าผม call เกรด3ไปการ์ดแล้วผมก็จะไม่สามารถ call เกรด3ไปการ์ดได้อีกนะครับผมก็เป็นการเอาไว้ปิดเกมของชิรานุยนั่นเอง ความสามารถนี้สามารถเล่นคู่กับชิรานุยลินเนะได้นะครับผมที่เป็นเกรด4นะครับผมมีความสามารถ counter blast 1อีกฝ่าย call มือ 2 ใบลงช่อง rear guard จากนั้น ชี้ไฮการ์ดใบที่ลงมานะครับผมก็ถ้าสมมติว่าฝ่ายตรงข้ามลงเกรด1เกรด2อีกฝ่ายก็จะไม่สามารถการ์ดด้วยเกรด1และเกรด2ได้นะครับผมก็เป็น combo ที่รุนแรงมากๆเลยครับผมส่วนต้นเกมก็จะเล่นเป็นมังกรเกรด4นะครับผมที่มีความสามารถเมื่อโจมตีนะครับผม retire เกรด0ของเรา2ใบนะครับผมแล้วก็ยก rear guard ของเรากลับขึ้นมือทั้งหมด จากนั้นจั่วการ์ด2ใบ และเราสามารถ call การ์ดบนมือ2ใบได้ถ้า call ครบ2ใบ unit นี้ก็จะบวก critical นะครับผมก็เป็นใบฟาร์มที่สุดยอดมากๆเลยนะครับต่อมานะผมเป็น deck Neo Nectar นะผมสายอีเนสนั่นเองนะครับผมเพราะว่าถ้ายืนแวนการ์ดเป็นอีเนสจะเล่น combo คู่กับ G การ์ดเกรด4ที่ลากมือลงมา แล้วก็บวก shield 5,000 ได้นะครับผม ถ้าลากมือลงมาแล้วก็จะมีตัวอื่นที่เสกโทเค็นได้อีกมากมายนะครับผมทำให้ช่วงขากันเราจะมี shield เยอะมากๆเลยนะครับผม แล้วก็อีเนสจะมีความสามารถบอกว่า เมื่อมีการลงจากความสามารถนะครับผมพลังก็จะบวก 5,000 สมมติว่าเรา call มือนอก turn 2ใบ ก็กลายเป็นว่าแวนการ์ดยืน 23,000 ทำให้ตัวนี้สามารถแทงได้หลาย deck มากๆเลยนะครับผม แล้วก็โครง deck ส่วนใหญ่ก็จะใส่การ์ดที่สามารถเสกโทเค็นได้นะครับผม แล้วก็หลักๆก็จะใส่เป็นเกรด2 Elemental นะครับผมที่มีความสามารถบอกว่าถ้าบนสนามของเราไม่มี unit ที่มีความสามารถนะครับผม auto con หรือว่า Active นะครับ สามารถกด counter blast 1ได้ ride เป็นไซโคนเกรด3ได้นะครับผม ก็เป็นเกรด2ที่เอาไว้ jump ride นั่นเอง แล้วก็เกรด3สามารถ jump stride เป็นเกรด4ได้นะครับ ส่วนใหญ่โทเค็นของเราก็จะไม่มี skill อยู่แล้วนะครับผมก็สามารถเล่น combo นี้ได้นะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับ
โอ้ ฝั่งของชิรานุยนะครับผมได้เริ่มเล่นก่อนฮะ
Ride ครับจั่วการ์ด1ใบแล้วก็ผ่าน turn ครับผม
ครับ
แล้วก็ฝั่ง เนโอเนกต้าครับ
ฝั่งใช่ครับผม ตัวเริ่มเป็นลาทูนนะครับ ผมจำชื่อได้
ใช่ครับ แล้วก็ ride ลงมา call token ครับผม แล้วก็ skill ของเกรด1ใบนี้ครับผมแสกตัวเอง call token 2ใบครับผม
ครับ โอ้โหแห่เลยครับ เริ่มมาก็เอาเลย
แล้วก็ลงโอ้ยลงคีย์มาเลย
<laughs> ลงมาตีเลยครับ
โหดเหลือเกิน
ตีครับหนึ่งไดฮะ อุ้ย มีไดคีหรือเปล่าครับ
ตกคี
ไดโอคีโอเคครับ
แล้วก็จู่โจมต่อครับผม 20,000
จู่โจมต่อครับผมด้วย Plant Token นะฮะ
โอ้ย 3 damage ต่อ0
โอ้สม เป็นเด็กสีเขียวจริงๆครับผม
นะครับ ride ครับผมมากัสสึเกลนะฮะ skill ของเกรดหนึ่งเมื่อถูกเลยครับผม
ครับ
soul blast ได้จั่วการ์ดหนึ่งใบครับผมอีกฝ่ายเป็น1
ครับ
ถ้าอีกฝ่ายเป็น2อีกฝ่ายต้องทิ้งมือหนึ่งใบ
ขอสบายครับ
แล้วก็ skill มากัสสึเกลครับ counter blast หนึ่งจั่วการ์ดหนึ่งใบครับผม จากนั้น vanguard จะบวกพลังเพิ่มขึ้นอีก 6,000
คอเลยครับ เดี๋ยวกัด2ตัวก็คือแห่คืน
ใช่ครับแหกคืนโจมตีครับ 10,000 ไม่มีอะไร
โอ้ ไม่มีอะไรครับ
มากัสสึเกลโจมตีครับ 15,000 no guard ได้เช็คคีครับ
หนึ่งได้ครับปล่อยเลยฮะ คีครับโอ้โหคีทั้งคู่ครับ
โอ้ย ฮิวพลัง van คีพลัง van โอ้ยยืน 28,000ครับผม
โอเคครับน่าจะตีไม่เข้าเลยนะครับตรงนี้
เข้าครับผม
ตีเข้าด้วยครับ
ใบนี้บอกว่าเมื่อโจมตีครับ counter blast หนึ่งนำ rear guard กลับขึ้นมือหนึ่งใบครับผม call plant สองใบแล้วก็จะบวก 10,000
นี่ขนาดตก2 trigger ยังตีเข้า
ใช่ อันนี้จะโจมตีทั้งหมด 29,000ครับผม
29,000
นี่ call plant สองใบแล้วก็บวก 10,000
อ๋อยัง มีโทเค็นมาช่วยแต่ก็ใช้ไม่ได้แล้วครับยังบูทไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ
เจอ turn หน้าครับ
จบ แต่โทเค็นสามารถ intercept ได้นะ
จากข้างหลังเหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้
ride ครับผม
ไรครับ
นี่คือใบของ ที่ใส่ได้ทุก clan นะครับผม มี unit ที่เป็นไม่มีความสามารถครับ4ใบครับ counter blast หนึ่งครับผม หงายไซโคนหนึ่งใบ
ใช่ครับจำไรไหมครับ
ใช่ครับจำ life ครับผม
จำไรครับ
จำ life เป็นเกรด3ครับผม
ไปก่อนครับ
นะครับไปก่อนครับ เล่นก่อนนะครับไม่สน
ไม่สนว่าแข่งจะเล่นอะไรครับถึงเราเริ่มหลังเราก็จะไปก่อนนะ
ใช่ครับผม ถูกต้อง ตอนนี้เทคไซโคนของเกรด4บอกว่า การ์ดที่ไม่มีความสามารถนะครับผมบวกพลังเพิ่มขึ้น 5,000 ตอนนี้ plant โจมตี 20,000
โอ้
แรงมาก
ตีด้วยเมล็ดพืชครับอย่างแรง
ใช่ครับ ตีด้วยเมล็ดพืช แต่เนี้ยตี 10,000 อยู่เพราะว่าไม่ boost อันนี้ boost ครับผม skill ครับเมื่อรับ boost นะครับผม call plant 1ใบครับผม plant บวก 5,000
โอเคครับ โอ้ได้เวฟเพิ่มด้วย
อันนี้ 24,000 damage ครับผม
มาแล้วครับ
vanguard โจมตีครับ
สอง
21,000
ได้ครับ
2ได้เท่านั้น การ์ด
กาครับ
แล้วก็การ์ดครับโอ
กาดีครับผม้
ย
เท่าไหร่ครับเนี่ย
2ได้ครับผมอันนี้ 15,000 15,000 2ใบครับ การ์ด2ได้เอ้ย
เช็คครับคีครับ
คิ เอ้ยเหมือนจะออ
เฮ้ย
vanguard แต่ไม่ใช่นะ
ออแวนด้วยรีบกลับบ้านครับผม
ใช่ครับอันนี้โจมตีครับ 20,000
โอเคครับโอ้ดันเส้น 5แล้วครับแป๊บเดียวครับ
โอ้ยแต่ละคน อะไรครับชิรานุยครับผม skill เมื่อ ride ลงมาครับชีไฮ
ชี้ให้ครับสั่งตีหน่อยป้องกันครับโอ้
จู่โจมครับสั่งตี
สมเป็นชิรนุยครับผม
แล้วก็ทิ้งเป็นคิทิ้ง stride นะครับผม stride เป็นมังกรเกซีใบนี้นะครับผมใบฟาร์ม
ใช่ครับเอาฟาร์มก่อนใช่ไหมฮะ
ครับอันนี้ฟาร์มก่อนนะครับผม
ยังไม่บุกครับผม
การ์ดบุกน่าจะไม่พอนะฮะ
เพราะว่าคู่แข่งจำแล้วเป็นเกต3ครับผมก็เลยสไตล์ได้เลยครับ
ใช่ครับอันนี้ counter blast หนึ่งครับยก rear หนึ่งใบออกขึ้นมือแล้วก็ call plant สองใบ
โอ้มาแล้วครับ
แล้วก็บวก10,000นะครับผมจะเป็น 19,000 no guard ก่อนออ vanguard ครับผม
โอ้ย
นี่อันนี้โจมตีต่อครับ counter blast หนึ่ง ยก rear เรา1ใบกลับขึ้นมือครับผม
ครับ
ยกกลับขึ้นมือ
โทเค็นนะครับผม
call 2ใบปึ้งปึ้ง
โอเคครับโทเค็นไม่ขึ้นมือนะฮะ
อันนี้ต้องเสพนะครับผมเพราะว่ามันบวก 15,000 รอบนี้
ครับ
มีโทเค็น3ใบ
ตีครับ
ตีครับ
มันแซกโทเค็น2ใบ
แจกโทเค็น2ใบครับผมนำ rear guard กลับขึ้นมือทั้งหมดครับหงาย G zone ด้วย
โอเคครับ
แล้วก็จั่วการ์ด2ใบครับผม จั่วการ์ด2ใบ
ใช่ครับขอฟาร์มก่อนครับฟับวับ
ฟาร์มก่อนครับผมแล้วก็นำ rear guard กลับขึ้นมือทั้งหมดครับแล้วก็ call ใหม่ครับผมถ้า call 2ใบ vanguard บวก1 cri
อือหือ
อันนี้ก็โทเค็นกลับขึ้นมือด้วยนะครับผม
ได้เวฟด้วยนะครับ
ได้อีก2 wave เลยครับผม call
คอ
แล้วก็ call
ครับหน้าเดิม
แล้วก็ vanguard บวก1 cri
โอ้โห จะต้องบังคับกาดตรงนี้นะครับผม
เป็น quick shield ครับ 20,000 20,000 46,000
ครับ
2 ได้ครับผม
2ได
2ได้เท่านั้น ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะการ์ดเพิ่มดีไหม2ได้แหละ
2ไดครับเส้นอันตรายครับ
ได้เช็คใบแรก
1ครับ
ใบที่ 2 heal trigger ฟื้นฟูก่อนครับ
2 อุ้ย คิวก่อนครับผมค่อยเลือกลงฮะ
ใช่ครับผม heal trigger ฟื้นฟู1 damage all vanguard
ออแวนการ์ดครับไม่มี
ไม่มี trigger
trigger ครับโอ้โหทั้งคู่ครับ
<laughs> สักครู่
รีบ
all vanguard ครับเหมือนตากผ้าไว้หรือเปล่าฮะ
ใช่ครับผมรีบครับรีบออินฮะ
โจมตีโทเค็นก่อนครับเพราะว่า deck นี้โทเค็นโจมตีแรงมาก
อ๋อใช่ฮะ
ใช่ครับผม โจมตีโทเค็นหรือเปล่า ตีโทเค็นหรือตี van ตี van หรือตีโทเค็นตีโทเค็นแหละครับผมทรงนี้
มีโทเค็นนะ เสกโทเค็นครับ
ได้โทเค็น2ใบตีใส่โทเค็นครับผม
ตีเข้าไปครับออกไปฮะ
จบ turn ครับผม
พืชผัก
เป็นฝั่ง Neo Nectar บุกมั่ง ride เป็นอีเนสครับผม
ครับ
ได้ force เลือกเป็น force two นะครับผมที่ช่อง rear guard
โอ้โห
จากนั้นทิ้ง stride ครับผม
สไตล์เจเนเรชั่น
stride เป็นแคทเทอรีนาครับผม หงายไซโคน ได้โทเค็น2ใบครับผมแล้วก็ skill แคทเทอรีนาบอกว่าโทเค็นทุกตัวบวก 10,000แล้วก็ไซโคนบวกให้อีก
บวก 10,000
10,000 ครับตอนนี้โทเค็นโจมตีอยู่ที่ 40,000
โหดมาคือจะข้างหน้าข้างหลังก็คือบวก10,000หมดเลย
ใช่ บวกหมื่นบวกหมื่น20,000 25 50,000ครับ
แล้ว ข้างซ้ายมี2คีย์ด้วย
ใช่โทเค็นโจมตี 50,000 ครับขออภัยใช่2 ที
2คีย์ด้วย <laughs> 2คีย์ด้วย
อันนี้ 50,000 อีก1ทีครับผม
โอ้โห ปล่อยเลยครับผม
ตก draw trigger ครับ
โอ้ยตกดอครับ
vanguard จู่โจมครับผม
สกิล
ต่อจำนวน plant token นะผม search การ์ดลงช่อง rear guard ได้ search การ์ดเลยนะฮะใบไหนก็ได้ครับผม
เอาตามใจชอบ
ใช่ครับตามใจชอบสูงสุด 5ใบ
โอ้ย5ใบ
เพราะว่ามี plant 5ใบก็สูงสุด 5ใบแต่เสกมาแค่4ใบ
ใช่อันนี้ลง มา4พอ
skill ของทหารเสือเกณฑ์1ครับผมลงมาจากความสามารถแสกหงาย dam ครับแล้วก็ skill อีเนสครับผมเมื่อลง counter blast 1 เปิด5
เปิดครับ
call ครับผม ถ้า call เป็นชื่อเหมือนกับบนสนามจะได้จั่วการ์ด1ใบด้วย
ไม่มี
ใช่ ตอนนี้ call จากความสามารถไปแล้ว4ที อีเนี้ยจะบวกพลังเพิ่มขึ้นอีก 20,000 แล้วก็
โอ้โห
skill ของเกรด3ครับ call แพน แล้วก็ call แพนอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ อีเนสจะบวกพลังอีก 30,000 ครับผม
อีก30,000
ใช่ครับบวกรวมทั้งหมด 30,000 ใช่
รวมทั้งหมด 30,000
ตอนนี้ตัวเองโจมตีสตาร์ทอยู่ที่ 43,000 boost อีก 25,000 แรงด้วยแรงเหลือเกิน ยิ่งนับยิ่งแรง
ก็คือแพ้ด้วยแค่นี้บวกพลังอยู่
ใช่ครับผม drive check 3ได้ไม่มี trigger
3ได้ไม่มี trigger ครับผมแต่กัดไม่ได้ครับ
แต่การ์ดไม่ได้ครับมันแรงเกินนะครับผม
ครับผม
ก็จบกันไปแล้วนะครับผม ก็เนโอชนะนั่นเอง โจมตีโคตรแรงเลย
ครับผม แรงจริงฮะ
<laughs> ใช่ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และกดติดตามช่อง Kidzncardz Channel สำหรับคลิปนี้ผมไฟเตอร์ตุน
และผมไฟเตอร์ไม้ขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ